พระเจ้าอวยพรครับขอบพระคุณมากครับที่มาใช้เวลาในคำหนุนใจนี้นะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้รู้จักพระเจ้าและวิถีทางของพระเจ้ามากขึ้นพระเจ้าทำงานในใจผมให้หนุนใจพี่น้องด้วยข้อพระวจนะต่างๆนะครับผมได้ยินพี่น้องหลายคนมีความเห็นอย่างนี้บอกว่า เมื่อข้าพเจ้ารับเชื่อพระเยซูและบังเกิดใหม่แล้วนั้นพระวิญญาณก็เข้ามาอยู่ในตัวข้าพเจ้าแล้วดังนั้นจะอะไรมากมายกันนักหนาที่จะต้องรับพระวิญญาณมากขึ้นมากขึ้นทำไมจะต้องไปที่ประชุมการฟื้นฟูทำไมจะต้องไปถูกวางมือรับพระวิญญาณจากผู้มีการเจิมทำไมผมต้องหิวกระหายเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยผมอยากจะตอบพี่น้องคำถามนี้นะครับที่หลายคนออกความเห็นจากข้อพระคัมภีร์ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวของผมเองแต่มาจากข้อพระคัมภีร์ในหนังสือพงศ์กษัตริย์บทที่2ข้อ9พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อข้ามไปแล้วเอลียาพูดกับเอลีชาว่าท่านอยากให้เราทำอะไรให้ก็จงขอเถิดก่อนที่เราจะถูกรับไปจากท่านเอลีชาตอบว่าโปรดให้ข้าพเจ้าได้รับฤทธิเดชหรือได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวท่านสองส่วนก็คือสองเท่านั่นเองเรื่องนี้เป็นเรื่องของ ผู้เผยพระวจนะชื่อเอลียาซึ่งมีการเจิมเป็นผู้ที่ทำการอัศจรรย์และเผยพระวจนะของพระเจ้า และ เอลิชาซึ่งเป็นผู้รับใช้และเป็นผู้เผยพระวจนะรุ่นต่อไปนั้น ขอ ไม่ได้ขอเงิน ไม่ได้ขอบ้านสวยๆไม่ได้ขอโบนัสขออะไรครับขอระดับของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือการเจิมสองเท่า พี่น้องครับ มีระดับ มีความมากของพระวิญญาณไม่เท่ากัน ในผู้รับใช้ของพระเจ้าแต่ละคน พระเยซูเป็นผู้เดียวในโลกในประวัติศาสตร์มนุษย์นั้นที่มีการเจิมหรือมีพระวิญญาณอย่างไม่จำกัดในหนังสือยอห์นบทที่3ข้อ34บอกว่า เพราะพระองค์ก็คือพระเยซูผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มานั้นทรงกล่าว พระดำรัสของพระเจ้าเพราะพระเจ้าไม่ได้ประทานพระวิญญาณอย่างจำกัด พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวพระเยซูไม่มีความจำกัดแม้แต่นิดเดียว นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ในตัวพระองค์นั้นไม่จำกัดเลย ดังนั้น ผมอยากหนุนใจพี่น้องให้เราแสวงหาขอพระวิญญาณมากขึ้น พระเจ้าเปรียบเทียบพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นอะไรครับเป็นฝน ฝน มากๆลงมาเป็นน้ำดำรงชีวิต อยากมีน้ำมากๆไม่ใช่แค่ถ้วยเล็กๆเรามีเป็นกะละมังใหญ่ๆหรือเป็นถังใหญ่ๆพระองค์เปรียบเทียบเป็นลมเราอยากจะมีลมแรงๆเข้ามาพระองค์เปรียบเทียบไฟไฟแรงๆไฟมากๆพระองค์เปรียบเทียบพระวิญญาณเป็นน้ำมันเราอยากได้การเจิมมีน้ำมันหนาๆบนชีวิต พระคัมภีร์ถึงหนุนใจเราในหนังสือพระคัมภีร์เก่าอิสยาห์บทที่44ข้อ3ถึงข้อ4ให้เราเป็นผู้ที่หิวกระหาย ลำธารหรือน้ำของพระเจ้าอิสยาห์บทที่44บอกว่าเพราะเราจะเทน้ำลงบนแผ่นดินที่กระหายและลำธารลงบนดินที่แห้งเราจะเทตอนนี้เปรียบเทียบว่าวิญญาณของเราน้ำคือวิญญาณของพระเจ้า เหนือเชื้อสายของเจ้าและพรของเราเมื่อพระวิญญาณมาพระพรตามมาด้วยของเราเหนือลูกหลานของเจ้าเขาทั้งหลายจะงอกขึ้นตามท่ามกลางหญ้า เหมือนต้นไม้ข้างลำธาร น้ำไหลพี่น้องครับเห็นไหมเราหิวกระหายเราอยากได้รับมากขึ้นดีไหมครับ แม้แต่พระเยซูในยุคหนังสือพระคัมภีร์ใหม่ในหนังสือพระกิตติคุณ4เล่มนั้นก็พูดถึงว่า พระองค์อยากให้เราหิวกระหายรับพระวิญญาณมากขึ้นมีพระวิญญาณมากขึ้นมีการเจิมสูงขึ้น พระเจ้าอยากจะให้แก่ผู้ที่หิวกระหายในหนังสือยอห์นบทที่7ข้อ37ถึง39บอกว่าในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันยิ่งใหญ่นั้นพระเยซูทรงยืนขึ้นและทรงประกาศว่าถ้าใครกระหาย ให้คนนั้นมาหาเรา ต้องวิ่งเข้าไปหาพระเจ้าไปที่ประชุมไปถูกวางมือวิ่งเข้าไปหาพระเยซูนะครับพระเจ้าใช้ตัวแทนของพระองค์คือผู้นำวางมือแก่ท่านและให้คนที่วางใจในเรานั้นดื่มรับพระวิญญาณเข้าไปดื่มเพราะว่าหิวกระหายตามที่คำเขียนไว้แล้วว่าแม่น้ำที่ดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น และสิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณซึ่งคนที่วางใจในพระองค์จะได้รับเพราะว่าพระวิญญาณยังไม่สถิตด้วยกับ พวกเขาเพราะพระเยซูยังไม่ได้รับพระเกียรติเห็นไหมครับพี่น้องพระเยซูหนุนใจให้เราอยากรับน้ำดำรงชีวิตมากขึ้น ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ถ้าพี่น้อง มีเงินอยู่ในธนาคาร1,000 บาทอยากถามว่า ท่านอยากมีขึ้นไปเป็นหมื่นบาทไหม อยากถามว่าท่านอยากมีขึ้นไปเป็นล้านบาทไหม ท่านอยากขึ้นไปเป็น3 ล้านบาทไหม ถ้าพูดเรื่องเงินเนี่ยแหมทุกคนยกมือกันใหญ่เลยขอมีเงินเยอะๆ แต่ทำไมเราไม่คิดอย่างนั้นบ้างกับความร่ำรวยที่มาจากสวรรค์และอะไรคือความร่ำรวยที่มาจากสวรรค์ล่ะครับ การเจิม ระดับของพระวิญญาณสติปัญญาความเชื่อความรัก พี่น้องครับถ้าท่านมีเงินมากท่านก็จะช่วยคนได้มากได้หลายคนได้มากถ้าท่านมีการเจิมสูงท่านก็จะไปช่วยคนได้มากขึ้น เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ เงินไม่สามารถรักษาโรคคนได้เงินไม่สามารถให้สันติสุขกับใครได้เงินซื้อชีวิตครอบครัวที่มีความสุขไปได้แต่การเจิม การทรงสถิตของพระวิญญาณ พระคุณของพระเจ้าสามารถนำสิ่งต่างๆที่สวรรค์สามารถนำมาสู่ชีวิตของท่านได้1โครินธ์บทที่14ข้อ1ถึงบอกว่าจงมุ่งหาหรือแสวงหาความรักนั่นเป็นความร่ำรวยฝ่ายวิญญาณและขวนขวายของประทานจากพระวิญญาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะ ก็คือพระเจ้าหนุนใจให้เราขวนขวายแสวงหาพระวิญญาณบริสุทธิ์และการสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผมหวังว่าหลังจากพี่น้องฟังคำหนุนใจนี้แล้ว พี่น้องมาถึงบางอ้อแล้วนะครับว่าที่คนบอกว่า ดิฉัน ข้าน้อย มีพระวิญญาณแล้วหลังจากรับเชื่อ พอแล้ว อะไรกันมากมายทำไมเราต้องผูกวางมือทำไมจะต้องรับพระวิญญาณทำไมต้องขอ นะครับนี่แหละครับคำตอบ พระเจ้าหนุนใจให้เรากระหายแสวงหาพระวิญญาณมากขึ้นการเจิมสูงขึ้นพระคุณในชีวิตมากขึ้น หลายระดับขึ้นไปเหมือนเอลีชาเหมือนพระเยซูสำหรับผมนะครับผมขอ 99.9% ของพระเยซูนะครับสำหรับท่านผมไม่ทราบว่าท่านคิดยังไง ขอพระเจ้าเมตตาให้พี่น้องเห็นภาพนี้และ เกิดการสำแดงและพี่น้องเริ่มแสวงหาการเจิมและพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณผู้ที่บริสุทธิ์นะครับขอบคุณมากนะครับขอพระเจ้าเจิมพี่น้องขอพระเจ้าเทพระวิญญาณลงบนชีวิตของพี่น้องทุกครั้งที่พี่น้องนมัสการอ่านพระคัมภีร์และเข้าไปในการทรงสถิตของพระเจ้าขอพระองค์เทการเจิมลงมาน้ำมันที่หนาแน่นไฟที่รุนแรงจากสวรรค์ไฟที่ แรงมากๆจากสวรรค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้องขอพระเจ้าตอบคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยและขอให้คนไทยคน Lao คนเขมรและพี่น้องชาวชนเผ่ามีการเจิมสูงขึ้นในยุคนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณมากครับแล้วพบกันในคำหนุนใจครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีที่ได้พบพี่น้องในคำสอนนี้นะครับ พระคัมภีร์สัญญาว่าพระเจ้าจะทรงประทานรางวัลให้แก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์และอยากที่จะรู้จักพระองค์มากขึ้นและผมว่า พี่น้องก็จะได้รับพระพรหรือรางวัลนั้นเพราะว่าพี่น้องเป็นคนหนึ่งในโลกนี้ซึ่งแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนพี่น้องถึงได้มาใช้เวลากับผมในคำสอนนี้นะครับ ตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับและขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับพี่น้องสิ่งดีและสัจธรรมจากสวรรค์นะครับ พบกันในคำสอนนะครับขอบคุณครับ
ในวันเพนเทคอสต์พระเจ้าเทไฟของพระองค์ลงมาในห้องชั้นบน พระเจ้ายังไม่ได้ปิดสวรรค์พระองค์ยังเทไฟของพระองค์ลงมาในปัจจุบันนี้ ขอพระเจ้าเมตตาเทไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาในประเทศไทยในประเทศ Lao กลุ่มคนไทยคน Lao ทั่วโลก และนำการฟื้นฟูเข้ามาในชีวิตของลูกของพระองค์ ผู้ที่กระหายหิวพระเจ้า จะได้พบพระองค์ และไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงเผาผลาญอยู่ภายในทำให้ชีวิตบริสุทธิ์และเกิดผลในอาณาจักรของพระเจ้า ขอสวรรค์เปิดออก และเทพระคุณและไฟของพระองค์ลงมาบนชีวิตของพี่น้อง และพี่น้องจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเกิดผลมากขึ้นมีฤทธิเดชมากขึ้นมีความรักและความเชื่อมากขึ้น ขอสวรรค์ส่งพี่น้องออกไปเป็นพระพรแก่คนมากมาย และประกาศข่าวประเสริฐ และพระเยซูทรงได้รับเกียรติผ่านชีวิตของพี่น้อง